ท่นประโยคาไวจรทั้งหลายสำหรับคืนนี้ก็ยังของนำท่าสี่ในพระกรรมฐานสีส่สิมาแนะนำกับบรรดาท่านทั้งหลายสำหรับท่าสี่นี้องค์สมเด็จพระมหามุนีได้ทรงตรัสไว้คู่เพื่อเป็นกรรมฐานคู่กับพุทธจริต ือสอนคนฉลาดถ้าคนโง่พระพุทธเจ้าไม่ทรงสอนกรรมฐา,านบทนี้ที่งโง่จริงๆได้แก่โมหจริตกวิตกจริตองส์สมเด็จพระธรรมสามิตไม่ไดสอนอะไรอย่างอื่นเลยนอกจากให้ใช้กำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกเท่านั้น นี่เพราะอะไรเพราะว่าองค์สมเด็จพระพระกักลวันทรงทราบว่าถ้าจะสอนควายให้ร้องเพลงแล้วก็เป็นเพลงภาษามนุษย์มันสอนยากความจริงถ้าจะสอนนี่สอนไม่ยากแต่ว่าควายมันจำยากหรือว่าไม่ยอมรับฟังและไม่ยอมรับจำเสียเลยเพราะควายมันพูดภาษามนุษย์ไม่เป็น <c oughs> ที่เราใช้ควายกันได้ควายก็ต้ออายการบังคับแ้้ว็็ธรอาการอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นสัญญาณให้มันเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาโดยเฉพาะก็ใช้เชือกบงังใช้เชือกดึงใช้เชือกกระตุกเริ่มใช้ไม้เคาะหน้าแล้วเคาะหัเป็นต้น <c oughs> เป็นอันว่าควายใช้ภาษาคนไม่รู้เรื่อง ข้อนี้มิมาชั้นใดอารมณ์ใจของคนที่หนักในโมหะกะจิริตวิตกิจริองค์สมเด็จพระธรรมสามมิททราบวา่าเขามีอารมณ์โมโหอยู่มากจจนนันองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงไม่สอนพระรำมัฐานที่เต็มเรียงความคิดต้องใช้ปัญญา สมเด็จพระบรมศาสนาดาจึงเอากรรมฐานที่ประกอบดบ้วยธาตุสี่มาสอนคนเจราญที่เรียกเป็นว่าพุทธ,ธเจริตสำหรับธาตุสี่นี้องค์สมเด็จพระธรรมสัมมิตรสงตรัสว่ามีสี่อย่างขึ้นหนึ่งธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ คำว่าธาตุแปลว่าอะไรก็ไม่ต้องคิดเขินไปคิดเขินไปแปลเข้ามันก็เสียประโยชน์ชีวิตของเราที่ล่วงไปล่วงไปวันหนึ่งละวันหนึ่งอันนี้เราต้องดูถึงเวลาที่มันผ่านไปเวลาผ่านไปเท่าไหร่เราก็เดินทางเข้าไปใกล้ความตายเท่านั้น ฉะนั้นถ้าจะทำก็ดีถ้าจะพูดก็ดีถ้าจะคิดก็ดีจงทำจงพูดจงคิดแต่ในกิจที่มันเป็นประโยชน์หาคุณใส่จิตอย่าหาโทษใส่จิตการที่โอดตัวว่าเป็นผู้ฉลาดเป็นนักปราชญ์ต่อคิดล่องรีดล่องรอยไม่เข้าจุดทิศทางเพื่อความคนทุกข์ อย่างนี้ถ้าไม่เรียกเป็นนักปราชญ์เนื้อใครจะเรียกว่านักปราชญ์ก็ตามใจแต่ว่าแต่มายอยากจะเรียกว่านักเปรตคําว่าเปรตไป่ว่าละไปแล้วเออเป็นบุคคลที่ละเสียจากความดีละเสียจากการพ้นทุกข์เมื่อละจากความดีมันก็ชนกับความชั่ว และจากการพ้นทุกข์มันก็ชนกับความทุกข์คนประเภทนี้ไม่มีความสุขมีแต่ความเร่าร้อน <c oughs> คล้ายกับเปรตที่เสวยทุกขเวทนาอยู่ในบายภูมิที่พูดนี้ไม่ได้ด่าใครพูดให้ฟังจะได้รู้จักคนคนประเภทนี้เป็นใครพ่อช่างเขาแล้วก็อย่าสนใจ ว่าใครเขาจะเป็นป่ายก็ดีใครเขาจะเป็นเปรกก็ดีอันนี้มันเรื่องของเขาเราอย่าไปยุ่งหน้าที่การยุ่งของเราสําหรับเขาไม่มีสําหรับเขาหน้าหน้าที่จะไปยุ่งเรื่องของเขาสําหรับเราไม่มีเรามีหน้าที่ยุ่งอย่างเดียวคือยุ่งกับความเป็นจริงของร่างกาย ความเป็นจริงของร่างกายเปยังไงนั่งคนหนึ่งทำไงมาพิจารณาคำแนะนำขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระพุทธเจ้าทรงสอนว่าร่างกายของเรานี่มันประกอบไว้ในธาตุสี่จริงไหมแล้วก็พิจารณาต่อไป ว่าธาตุสี่ที่พระองค์สมเด็เพจพระจอมไตรยงตยัดเมีอะไรบ้างท่านบอกว่าร่างกายของเรามีธาตุดินมีธาตุน้ำมีธาตุลมมีธาตุไฟก็ฟังของท่านต่อไปท่านบอกว่าสภาพอันใดในร่างกายที่มีส่วนแข็งเช่นเล็บฟันหนังเนื้อกระดูกเป็นต้น ทั้งหมดนี้เป็นธาตุดินเพราะมันเป็นก้อนทำว่าเป็นก้อนมันทรงตัวอยู่ได้รวมกันนี่สำหรับของเหลวที่มีในร่างกายเช่นน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองน้ำลายเสมหะปัส,สวะเป็นต้นอย่างนี้เป็นธาตุน้ำความอบอุ่นในร่างกายเป็นธาตุไฟ อาการที่พัดไปมาในร่างกายเช่นลมให้ใจเข้าออกเป็นตน้นเรียกว่าธาตุลมในเมื่อธาตุแต่สี่รายการนี้มีส่วนประสมกันแล้วองค์สมเด็จพระบะิตแก้วทรงตัดว่าธาตุนี้ร่างกายนี้จะมีความสมบูรณ์สมบู ห,หมายความว่าร่างกายนี้จะเต็มเรี่ยความอุดมสมบูรณ์มีจะเป็นร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคไม่มีโรคภัยไข้เจ็บรบกวนทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่ามันไม่มันมีเมื่อธาตุมันทรงตัวในเมื่อธาตุทั้งหมดมีการทรงตัวร่างกายก็สมบูรณ์พลสุข เมื่อร่างกายมีความสมบูรณ์สุขเราก็นิยมสรรเสริญว่าเป็นร่างกายที่ดีถ้าธาตุสีในอย่างใดอย่างหนึ่งหย่อนลงไปเช่นธาตุลมหย่อนมันให้ใจไม่สะดวกความอึดอัดในร่างกายก็มีเส้นรทธิว่าธาตุอย่างนี้องค์สมเด็ดปจปะจินสีบอกว่าร่างกายมันเป็นโรคคำว่าโรคแปลว่าการเสียดแทง ทำใไม่ร่างกายไม่สบายใจเข้าไปยึดรู้สึกว่าไม่มีความสุขแต่หากว่าธาตุไฟน้อยลงไปร่างกายก็เย็นชืดอท่านี้การขึ้นไหวเป็นเรความยากลำบากถ้าหากว่าธาตุดินหย่อนร่างกายขึ้นเนื้อหนังไม่สมบูรณ์เหี่ยวแห้งพร้อมโซลงไปเราก็เป็นทุกข์ ก็รวมความว่าทั้งสี่ธาตุนี่แหละธาตุใดธาตุหนึ่งก็ตามถ้าย่อหย่อนลงไปธาตุทั้งหลายแล้วก็ร่างกายของบุคคลนั้นก็หาความสุขอะไรไม่ได้ไม่มีความสุขไม่เนว่าหมดดีกันนี่องค์สมเด็จพระสูนทนให้พิจารณาอย่างนี้นี่แปวนดับแรกร่างกายของเราที่มันประกอบได้เพระาะธาตุสี่ แล้วก็ท่าสี่นี่ก็มีความสําคัญนี่มองกันไปดูทีความมุ่งหมายพระองสมเด็จพระพักวันให้พิจารณาท่าสี่นี้ว่ามันเป็นของสุขรกความประสงค์ให้ตัดราคะคือความกำหนัดยินดีในร่างกายและวัตถุส่วนใหญ่อารมณ์ใจของคนที่ยังมีความทุกข์ ก็เพราะอารมณ์ติดในร่างกายติดในร่างกายเราบ้างติดในร่างกายของบุคคลอื่นบ้างถือตัวถือตนว่ากายของเราอิสเศษกายของเราสวยกายของเราดีกายคนอื่นสู้เราไม่ได้แต่ถ้าเจ้าจริงเอาจังกันขึ้นมา <c oughs> เมือกายเรากับกายเขามันก็เต็มไปด้วยความสุขกปรกเหมนกัน กายยาจกเข็นใจต,ตลอดขึ้นไปสูงสุดถึงกายของพระเจ้าจากักรพรรดิผู้ปกครองโลกมีสภาพเหมือนกันจะต่างกันก็แต่เพียงผิวพันธุ์บ้างเล็กน้อยคือสีเข้าร่างกายโดยต่างกันอีทีก็คือเครื่องประดับกายซึ่งมันไม่ใช่กายหามาที่หลัง ั้งไว้บางกายเดิมแต่ท้กว่าถ้าจยากถอดเสื้อแก้ผ้ากันออกหมดร่างกายของใครมันก็เหมือนกันทั้งหมดไม่มีใครดีกว่ากันไม่มีใครเลวกว่ากันเมื่อแก้ผ้าออกแล้วก็มานั่งมันนอนดูกันว่าส่วนไหนของร่างกายมีความสะอาดจริงๆบ้าง คนที่นิยมว่าตัวเองสะอาดเคยพบมาเยอะเพราะรับแขกทุกวันวันหนึ่งอาจจะเป็นหลายสิบคนบางวันนับเป็นร้อยคนบางวันเป็นพันคนบางวันก็สองสามคนไอ้สองสามคนในหน้าตัวไม่มีก็พานคนมานับเป็นหมื่นเป็นแสนยังไม่เคยเห็นใครสะอาดจริงๆเลย มีแต่คนสุกปรกแต่บางท่านสแสดงการรังเกียจคนอื่นแม้แต่คนที่แต่งร่างแต่งตัวไม่ดีหน่อยเพราะว่าเป็นคนมีความยากจนหรือว่าไม่ทีทีมิสันกับการแต่งกายรังเกียจกายเขาบุคคนอื่นจะนั่งใกล้ก็ไม่ถนัดดีไม่ดีสัตว์เี้ชางเส้นสุนัขเดินผ่านมาก็สแสดงการรังเกียจ ผมมอง,งเห็นท่านหลายเหล่านี้ก็ไม่ได้เกลียดไม่ได้เกลียดไม่ได้เอาโกรธอะไรท่านแต่ด้ว่ามีความรู้สึกสงสารในท่านที่สงสารสงสารยังไงก็แต่ว่าสงสารมาแบบ้เวลานี้แรงกับแรงเกิดล,ดงงลดังเกียจกันเองเใ็จแล้วเนื้อแรงเกิดเหมือนสาบแรงต้องคิดไหม แรงตัวนั้นมารังเกียจแรงตัวนี้เป็นอันว่าน่าสงสารหรือว่าตัวของท่านเองแท่งกับสกปรกท่านก็ไปรังเกียคนอื่นสัตว์อื่นมาสกปรก,ก,ปรก,ก,ปรกถ้าเรายังมีอารมณ์อย่างนี้อยู่ก็เรียกว่าไกลจากความดีไกลจากความสุข นี่ถาเยใกล้จะทำยังไงก็ต้องมองดูธาตุดินทั้งหมดธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟว่าสภาพธาตุทั้สี่ที่มีอยู่ในร่างกายส่วนไหนมาสะอาดร่างกายภายนอกของเราสะอาดหรือว่าสกปรกถ้ามันสะอาดจริงๆเราก็ไม่ต้องอาบน้ำชำระร่างกาย ท่านนี้พ่อะไร่เพราะว่ามันสะอาดแล้วนี่แต่ว่าเนื้อแท้จริงๆคนที่มีความรู้สึกว่าตนเองเป็นคนเฉลาดแต่เนื้อเป็นมองดูไปแล้วทั้งหมดท่านสุกปรกทั้งกายเลยไม่ได้เหลือนี่ก็ถ้าจะย้อนถามว่าแต่มาในสปกปรกสะอาดก็ขอยอมรับเต็มร้อยเปอร์เซนว่าแสนที่จะสุขปรก ร่างกายส่วนใดที่สินชีวสะอาดนิดหนึ่งไม่มีในร่างกายนี้แล้วก็หากว่าท่านจะถามว่าในเมื่อร่างกายสกปรกครบมันจะไหก็ต้องตอบท่านว่าไม่ได้ตั้งใจครบจะไปนั่งครบมันทําไมไม่เคยอยากจะครบมันแต่มันบังคับให้ครบ ถามว่าถามว่าทำไมจึงยอมให้มันบังคับก็ต้องตอบว่าเพราะความโง่ที่โง่ไปพอใจในตัณหาเข้าคือความทยานอยากในชาติก่อนชาตินี้ก็เลยต้องปล่อยให้ตัณหาไม่ขังไ่ไในร่างกายนี้ที่เต็มไปด้วยความสุขปรกเต็มไปด้วยน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำนองเสมหาอุจาระปัสสาวะ ทุกอย่างในร่างกายที่เต็มไปด้วยความฟวาสมบุกกที่ต้องถูกขังอยู่อย่างนี้เพราะความโง่เป็นปัจจัยถ้าท่นานจะถามต่อไปว่าโง่ตรงไหนเราตัณหามันสอนให้อยากอยากรักความสวยสดงดงามรักในร่างกายเรารักไปร่างกายของเขารักในวัตถุ สอนให้รู้จักโลกเก่อโอยทรัพย์สินต่างๆมาเป็นสมบัติของตนคิดว่าตนกับสมบัติทั้งหลายเหล่านั้นมันจะไม่จากกันสอนให้สร้างความโกรธความเจ็บบาดใครทำอะไรมากระทบกระทั่งใจนิดหน่อยเระกาศตนเป็นศัตรูกับมันแล้วก็มันก็สอนว่าเรากับร่างกายนี้เรากับโลกกับทรัพย์สมบัติทั้งหลายเหล่านี้จะอยู่กัคู่ฟ้าดินสลาย ร่างกายจะไม่แก่ร่างกายจะไม่ป่วยร่างกายจะไม่ตายไม่ว่ากายเรากายเขาแต่ว่าสิ่งเหล่านั้นมันไม่เป็นไปตามใจนึกแต่วความรู้สึกมันก็ไม่มีแพราะความระยำม,มันจับใจในเมื่อเชื่อตัณหาแบบนี้ไซก็ต้องโง่มาครองร่างกายที่เต็มไปได้วยความสับเปร่า หากท่านจะถามว่าเวลานี้รู้แล้วที่อยางว่าร่างกายสุขบกก็ตอบว่ารู้แล้วว่าร่างกายของผู้พูดเองก็ดีร่างกายของคนอื่นกน็ดีถ้าจะถามว่าถ้าจะตอบกันชัดๆก็เียกว่าร่างกายของคนถามคนดีร่างกายของคนตอบคนดีไม่มีอะไรดีสักนิดนึง มันสกปรกแสนดีเป็นที่น่าส,อสเอียเอีย็นเพราะร่างกายของคนทั้งหมดและสัตว์ทั้งหมดนี้มีสภาพคล้ายๆกับส่วมเดินได้จะบอกว่าป่ายชาเดินได้มันก็ไม่ชัดกระรถส่วมเดินได้ข้างในมันเต็มด้วยความสกปรกถ้าจะมีใครค้าสัะคนหนึ่งว่าา้าแท้เป็นของสะอาด ธาตุดินแท้แท้สะอาดธาตุน้ำแท้แท้สะอาดธาตุลมธาตุไฟแท้สะอาดก็ยอมรับแต่ถ้าว่าธาติมันเป็นร่างกายนี้มันไม่ใช่ธาตุแท้มันเป็นธาตุผสมถ้าเราสามารถสกัดแยกออกไปเป็นธาตุแท้ได้มันก็ไม่เป็นร่างกายมันรวมกันไม่ได้ อย่างเราใชาปูซิเมนต์มาสร้างตึกถ้ามันเป็นปูซิเมนต์ล้วนๆมันก็ทําไม่ได้เจ้าทรายมาสร้างตึกถ้าเป็นทรายล้วนมันก็ทําไม่ได้เราจยาหินล้วนๆมาทําตึกมันก็ทําไม่ได้การประกอบปูซิเมนต์เหมือนกันปูซีเมนต์ท่านกล่าวว่าทำด้วยหินถ้าหินจริงๆล้วนๆมาทําปูซิเมนต์ก็ไม่เกิดประโยชน์เรต้องผสมกับดินแล้วก็ทรายร่วมกัน กับหินเพื่อเป็นยางเหนียวให้มีพลังขึ้นมาและไปผสมกับทรายกับหินนี่ทีหนึ่งแล้วก็ต้องมีน้ำผสมกันข้อน,นี้มีประมาณชั้นใดเมื่อท่าสีในกายก็เหมือนกันถ้าท่าสีมันสะอาดรนุนร้นจริงๆแต่แท้มันรวมเป็นกายไม่ได้ถ้าท่าสีในกายนี้มันก็เลยเป็นท่าที่เต็มไปด้วยความสุข ถ้าว่าจะถามว่าพระพุทธเจ้าให้มองเห็นความสุขประกอบของร่างกายแล้วก็ประโยชน์อะไรที่พึงได้ก็ต้องตอบว่าประโยชน์ที่พึงได้ก็คืออารมณ์ใจตัดความรู้สึกอยากอยากจะมีร่างกายอย่างนี้อีกถ้าค้นมีร่างกายอย่างนี้แล้วก็เต็มไปด้วยความสุขประกอบ ร่างกายสกปรกเราไปประคับประคองร่างกายของคนอื่นที่สกปรกมันก็เป็นปัจจัยของความทุกข์เพราะอะไรกายเราสกปรกแล้วกายใครที่ไหนจะสะอาดไม่มีโลกนี้ไม่มีคนสะอาดไม่มีสัตว์สะอาดท่านสกปรกเอาอย่างนี้ก็แล้วกันกายภายนอกของท่านสกปรกแลสะอาด ถ้ามันสะอาดจริงๆท่านก็ไม่ต้องอาบน้ำชำระร่างกายตั้งแด่เกิดมาไม่เคยจาอาบน้ำชำระร่างกายบ้างหรืเปล่าถ้าไม่เคยเลยจนกระทั่งบัดนี้แล้วก็ร่างกายของท่านดีสมบูรณ์ไม่มีอะไรมาแปดเปืเ้อนก็ยอมรับยอมแพ้ <c oughs> แต่ที่พูดนี่ไม่มีแพ้ไม่มีชนะแต่ว่ายอมแพ้ความดีของท่านที่ท่านมีร่างกายบริสุทธิ์ ทั้ว่าท่านยังต้องชำระร่างกายอยู่สแสดงว่าร่างกายภายนอกของท่านก็สกปรกในร่างกายภายในสะอาดหรือสกปรกถ้ามองไม่เห็นก็นดูของที่มันหลั่งไหลมาจากร่างกายยาอุจาระประสาวะมันอยู่ที่ไหนมันอยู่ในร่างกายเวลาที่มันหลั่งไหลออกมา,มา,มาสะอาดหรือสกปรกท่านก็ต้องตอบว่ามันสกปรก ถ้าไม่สุกปรกก็หยิบไปมากินสมัยก็แล้วกันนี่ก็เราาว่าโภชราก็ดีเป็นอาหารที่เราชอบปะสะัสสาวะเป็นน้ำที่เราพอใจราะมันสะอาดเราจึางดื่มเข้าไปร่วมความว่าพูดกันอย่างง่ายๆพูดกับคนฉลาดก็มาถานกองนี้พูดกับคนโง่งไม่ได้ เมื่อท่านไม่เข้าใจก็เป็นเรื่องของท่านเป็นอันว่าองค์สมเด็จพระพุทธวันทรงแนะนำให้พิจารณาตามความเป็นจริงเลือกดูทุกสิ่งในร่างกายอย่านํำลายอยู่ในฝากเส,ส้าสุขปกอมได้คีืนได้ <c oughs> แต่พอบ้วนิที่อ,อกมาเราไม่สามารถจะมือแตะต้องได้ร่างกายของคนที่ทันรัก อุจาระปัสสาวะของคนที่ถันรักเอามาประคับประคองได้ไหมมันก็ไม่ได้ดังเกียรติเป็นอันว่าหมดเรื่องกันยุติกัาวบักรมาถายกองนี้องค์สมเด็จพระพุทธกวนทรงแนะนำเห็นว่าร่างกายนี้ประกอบด้บดธาสีมัน เมื่อธาตุสี่เข้ามาไปชุมกันความสมบูรณ์ของธาตุมีเพียงใดร่างกายก็ปราศจากโรคภัยถ้าธาตุสี่ไม่สามารถขี่แก่เพียงใดธาตุร่างกายนี้ก็พังแ้วปกติมันก็มีความสกปรกมีความไม่สะอาดเป็นนั้นว่าร่างกายโรคนิทางมันเป็นรังของโรคป้าพังคนลังมันต้องเปอยเน่าไปในที่สุด ให้คิดว่าร่างกายนี้ไม่มีประโยชน์สำหรับเราที่เราจะต้องมีความเป็นทุกข์เพราะการปนเปื้อนร่างกายก็คิดว่าร่างกายนี้มันเป็นเราเป็นของเราแต่เนื้อแท้จริงๆร่างกายนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรามันเกิดขึ้นได้อนันาัเขาตันกินเล็ตันหาวกว่าทันและกุศลกรรมที่เราทำไว้ในการก่อน ดึงเรามาให้จมอยู่ในกองทุกข์คือความร่างกายเราคือใครเราก็ได้จะจิตตอนนี้ในเมื่อเข้ามายึดถือร่างกายที่มันไม่ทรงตัวคิดว่าทรงตัวร่างกายแวนิจังหาความมาเที่ยงไม่ได้แต่ตัณหามันสอนว่าเที่ยงร่างกายเป็นทุกขงังเต็มไปด้วยความทุกข์ทา,ายุทธ์ถือมันแต่ตัณหามันบอกว่าไม่ทุกข์ ร่างกายเป็นัตายย่าต้องตายไปในสุดตัณหามันบอกไม่ตายเราโง่เชื่อมันมันก็เลยจับมาขงมังไว้ในร่างกายองค์สมเด็จไปจอมไตรให้จับท่าสี่เป็นพื้นฐานว่าท่าสี่นี่เป็นพื้นฐานมาจากความศรปรกโสมม มีส่วนผสมกันสี่อย่างขึ้นมานเป็นร่างกายให้วางความพอใจในร่างกายเสียเพราะมันสกปรกแล้วก็ยังคิดถึงความจริงว่าร่างกายนี้เป็นอันจิจังหาความเที่ยงไม่ได้เมื่อมีความเกิดขึ้นแล้วก็มีความเสื่อมไปมีการสลายตัวไปในดีสุดถ้าเรายังมัวเมายึดถือร่างกายว่าเป็นเราเป็นของเราอยู่เราก็มีความทุกข์ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะกฎธรรมดาที่วางไว้ว่าร่างกายเจ้าต้องมีการสลายตัวไปในที่สุดขณะที่ทรงตัวอยู่ก็มีความเสื่อมไปทุกวันทุกวันทุกวันเดินก็ไปหาความแก่อยู่เรื่อยๆมันในที่สุดถ้ามันเมื่อยขี้เกียจเดินเมอไหนผมก็พังอาการพังเข้ามาถึงเราเมื่อไรเขาก็เรียกว่าเราตาย ทรัพย์สมบัติทั้งหลายที่เราเชื่อยึดถือว่าเป็นเราเป็นของเราเมื่อตายแล้วไม่มีสิทธิ์จะนำของทั้งหลายเหล่านั้นไปได้เลยเมื่อความจริงมีอย่างนี้องค์สมเด็ดจพระจินเสีจจะได้ทรงแนะนำให้ยึดร่างกายเป็นพื้นฐานดูร่างกายว่ามันเป็นสภาพสุขภพสมมแบบนี้เราไม่ต้องการมันอีก ขณะใดาที่มองเห็นร่างกายก็เกิดความรังเกียจว่าร่างกายนี้มีสภาพสกปรกหนอแง่ลงหนอักหน่อยก็ดีไหม <c oughs> นอกการจะนี่คำว่าเห็นถ้าเห็นว่าเป็นผืของสกปรกเห็นว่าเป็นท่าสีประชุมกันท่านเรียกว่าสมถภาวนาแล้วมองไปดูว่ามันเป็นของไม่เทีย่ยงเกิดขึ้นแล้วก็เสื่อมไป ถ้าเราไปยึดถือว่ามันเป็นเราเป็นของเราให้มีการส่งตัวใจมันก็ทุกข์เพราะมันไม่ได้ตามใจในที่สุดมันก็สลายตัวพังตัวนี้ไปอนัตตาแล้วเขาเป็นวิปัสนายานเ <c oughs> มื่ออารมณ์จับเขาอย่างนี้แล้วนั้นโอ่งสมเด็จพระจิตตมันก็ทรงวางอารมณ์ตัดความรู้สึกในความพอใจในการเกิดต่อไป ให้ใช้ปัญญาพิจารณาเห็นตามความเป็นจริงชัดๆว่าร่างกายที่อ่อกสมเด็จตุสนสวัสด์ประกอบด้วยธาตุสีนี้มันเป็นของไม่ดีปนเปื้อนเท่าไรมันก็ไม่ท่งตัวเขื่อนยึดถือเกาะมันอยู่อย่างนี้มันก็เป็นปัจจัยของความทุกข์หาความสุขไม่ได้เราจะมีความสุขได้ก็ต่อเมื่อไม่มีร่างกายคือธาตุสีต่อไป ธรรมบารีเดียองสมเด็จไปจอมไตรตัดว่เตสังวูปสมโมสุขโขการเข้าไปสงบกายนั่นที่ว่าเป็นสุขคือเมือนไม่มีกายเลยได้ก็ไปสู่พรนิพพานคนที่จะไปพรนิพพานได้ก็มีรมสั้นๆแคนหนึ่งไม่ต้องการไม่สนใจคือไม่ยึดถือร่างกายของเรา สองไม่ยึดถือร่างกายขอบคนอื่นว่าเป็นเราเป็นของเราและสามไม่สนใจในทรัพย์สมบัติทั้งหลายในโลกทั้งหมดคิดว่าสิ่งทั้งหลาย,หลายเหล่านี้ไม่มีอะไรดีไม่มีอะไรส่งตัวจิตใจเขาเราวางเฉยในร่างกายเราก็ดีในร่างกายเขาบคนอื่นก็ดีในทรัพย์สินทั้งหลายก็กดี เห็นว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ไม่มีไม่มีความสุขเป็นปัจจัยของความทุกข์ไม่มีความปรารถนาต่อไปอย่างนี้ก็เรียกว่าได้ทั้งสมถะและวิปัสสนามองดูเวลาก็หมดสลาวบรรดาท่านพุพธบริษัทก็หวังว่าท่านทั้งหลายคงจะเข้าใจเพราะว่ากรรมฐานนี้องค์สมเด็จพระจอมไตรสอนให้คนฉลาด ในวันนี้เห็นเวลาหมดแล้วก็ต้องขอลาซาวโคโอสมเด็จพระบรมโกรนาธขอความปรารถนาสมหวังจงมีแดดทุกท่านตามที่ประสงค์สวัสดี